นี่นะครับ นี่คือหมู่บ้านชาวประมงนะครับ ของหมู่เกาะระนองนะครับ จังหวัดระนองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็ให้เกษตรกรนะครับ อยู่ในพื้นที่นะครับ ได้ใช้ประโยชน์นะครับ โอเค โอเคนะครับ นี่คือเป็นชนเผ่าหรือเปล่าครับ หรือว่าไง ชนเผ่ามอแกน มอแกนอยู่ฝั่งโน้น ตัวนี้ก็คือเป็นชาวบ้าน อ๋อ อะไรนะครับ เกาะเหลา โอเค ตอนนี้อยู่เกาะเหลาครับผม นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็มาดูวิถีชีวิตนะครับ วิถีชีวิตนะครับ การดำรงชีวิตของพี่น้องนะครับ ที่อยู่ทางใต้นะครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่กับป่าชายเลนของไทยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่น่าอิจฉานะครับ สำหรับผมก็ชอบอย่างนี้นะครับ ชอบอย่างนี้ ชอบอยู่กับทะเลนะครับ ทำมาหากินนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนครับ เกาะเหลาครับ เกาะเหลานะครับ พี่ๆ ทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนองนะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆนะครับ ชาวบ้านนะครับ ก็พาขับเรือมาดูนะครับ เกาะเหลาจังหวัดระนองนะครับ โอเค วันนี้เราก็มากับทีมนะครับ มีทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับ ไทยนะครับ ฝรั่งเศสนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ มากันหลายลำนะครับ เพื่อจะมาดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ